ถ้าได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับซีรีส์ของการฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะนะคะ เราจะยังคงเน้นเหมือนเดิมนะคะว่าการเรียนภาษาเราจะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ก็คือเล็กน้อยนะคะ ทุกคนทำทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะ ไม่ต้องไปฝืนมันนะ วันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเราจะต้องทำแบบสม่ำเสมอนะคะทุกคนก็คือเล็กน้อยก็จริงแต่เน้นความสม่ำเสมอเนาะทำบ่อยๆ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 เพิ่มจำนวนครั้งเข้าไปนะ สุดท้ายมันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มหาศาลนั่นเองนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปต่อที่ตัวอักษรตัวถัดไปค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตัวอักษรที่อ่านออกเสียงว่า อาร์ ไอ อ่านว่าอะไรเอ่ย ลินะคะ เวลาถอดภาษาไทยจะถอดเป็นแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะ จะออกเสียงเหมือนลอลิงมากกว่านะคะ แต่ถ้าถอดเสียงอย่างที่บอกเนาะ ถ้าเราจำเป็นเราต้องเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ย เราจะใช้รอเรือ เราจะไม่ใช้ลอลิงนะคะ ลิ ลินะคะ มันจะเป็นออกเสียงประมาณนี้เนาะ ตัวลิข้อควรระวังนะคะ อ่า ไม่ใช่ข้อควรระวัง เขาเรียกอะไรนะ วิธีการเขียนนะคะ มันจะมีสองขีดก็คืออันนี้ขีดที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ขีดที่สองแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้หลักการของมันคืออะไรนะคะ บนลงล่างซ้ายไปขวาแบบนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้นเส้นที่หนึ่งก็คือบนลงล่างแล้วก็ขึ้นขึ้นไปอย่างนี้ หักคอเข้าไปนะคะ เส้นที่สองลงมาแบบนี้ค่ะ ฟืบ อ่า เห็นเซแต่ตวัดไหม ฟืบ จริงๆอ่ะมันจะต้องไอ้ตรงปลายตรงนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นเส้นปล่อยค่ะ เดี๋ยวเซแต่เปลี่ยนเส้นให้แล้วกันเนาะ ด้วยความที่เซแต่ใช้ปากกาที่มันเป็นแบบบอลเพนมันก็เลยไม่มีรอยวัด อ่ะเดี๋ยวเซแต่เขียนให้ดูอีกทีนะคะ อุ้ยมองไม่เห็น ฟึบ แล้วก็ตัวเลขที่สองมันจะลงมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะมี something เป็นแบบเนี้ย อ่า มันจะมีห้อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือปลายมันจะปล่อยนั่นเองนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวขอกลับไปปากกาเหมือนเดิมนะ เซแต่ถนัดเขียนปากกานี้มากกว่านะคะ ด้วยความที่ปากกา iPad เนี่ยมันจะทำให้เส้นมันทื่อนะคะ เส้นมันจะไม่มีความโค้งมนอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวบอลเพนน่ะนะคะ เราก็เลยมองไม่เห็น คราวนี้อีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังของตัวลินะคะ ไม่ใช่ข้อควรระวังอีกแล้ว พูดผิดอีกแล้ว ข้อควรทราบเนาะ ทุกคนมาดูตารางค่ะ ตัวลินะคะ ถ้าดูจากตารางมันคือตัวนี้ที่เซไตทำสีเหลือง เห็นไหมว่าอะไรต่างกัน ทุกคนไปดูค่ะ ไปดูเทียบกับตัวนี้เนาะ อ่า อันนี้เซไตตั้งใจ เพราะอะไรรู้เปล่า เซไตอยากจะให้ทุกคนเห็นความแตกต่างว่า ถ้ามันเป็นตัวแบบนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าตัวพิมพ์เนาะ ก็คือตัวพิมพ์อ่ะ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ฟอนต์แบบไหนถูกไหม แต่โดย โดยทั่วไปตัวนี้ค่ะ เวลาพิมพ์อ่ะ ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี้ยเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวเซจะเขียนอะไรดี เนี่ยมันจะเหมือนมันต่อกันนะคะ งงไหมมันเหมือนแบบเนี้ยต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไปฝึกเขียนแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะทุกคน วิธีการเขียนถ้าตัวเขียนเขาจะไม่เขียนแบบนี้กัน ไม่เขียนเหมือนตัว N แบบเนี้ยนึกออกปะ ไม่ใช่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 นะคะ มันจะต้องเขียนอย่างที่เซไตบอกแบบนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเซไตเขียนด้านบนให้ดูอีกทีละกันนะคะ ฟืบอย่างนี้เนาะ แล้วก็ฟืบลากลงมาแบบนี้ ฟืบฟึบฟึบ เราจะไม่อย่างนี้นะ เออ เราจะไม่เขียนแบบนี้นะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าแบบนี้โอเค แบบนี้โอเค โอเคไหม โอเคนะ โอเค คราวนี้ไปฝึกเขียนกันค่ะทุกคน ง่ายมากเลยตัวนี้เนาะ ฟึบ แค่นี้เอง ฟึบ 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 สองเส้น ฟึบ ฟึบ สังเกตนะ เส้นนี้นะ เส้นนี้เราก็จะปล่อยมันลงมาแบบนี้นะคะ เซไตเปลี่ยนปากกาแล้วกัน มันจะดูได้ดูชัดขึ้นนะ เอาไหม ฟึบ น่เห็นปะ พอเปลี่ยนปากกามันจะมีความโค้งมน เห็นไหมทุกคน ดูเนี่ย เนี่ย มันจะมีความโค้งมนนะคะ ใส่สีนิดนึง เนี่ย มันคือเส้นปล่อยนะคะ ตรงนี้มันคือเส้นปล่อยเนาะ เอาใหม่นะ ฟึบ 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 เห็นปะ พอเซ อันนี้เซเตะใช้ตัว brush pen แบบนี้เนาะ ที่มันมีความแบบเป็นเส้นหนาทึบได้ค่ะ มันก็จะเหมือนกับเวลาที่เราใช้ดินสอเนาะ ดินสอคมไม่คมอะ เวลาที่เราเขียนปล่อยนึกออกปะ เนี่ย มันก็จะมีความอ่อนช้อย ฟึบ ฟึบ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่สวย ฟึบ อ่า ประมาณนี้ อ่า สรุปอีกครั้งหนึ่ง เส้นตรงนี้ต้องหักขึ้น เส้นตรงนี้ต้องปล่อยนะคะ เส้นตรงนี้ต้องหักขึ้น เส้นตรงนี้ต้องปล่อย แบบนี้นะคะ ก็คือตัวลินะคะ โอเค คราวนี้เราจะไปดูที่คำศัพท์กันบ้างนะคะ คำศัพท์วันนี้นะคะ สำหรับเสียงลินะคะ เป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่กลุ่ม adjective อิ เพราะว่า adjective อิ ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงลิเนี่ย หาไม่เจอจริงๆนะคะ ก็เลยเอาคำศัพท์อื่นมาเสริมให้นะคะ มีทั้งหมดสามคำ คำที่หนึ่งนะคะ ตัวเล็กไป คำที่หนึ่งนะคะ อุ้ย หนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราจะมาใส่เสียงมันก่อนนะ ตัวนี้คือลิ ถูกไหม อันนี้ก็คือลิ อันนี้ก็คือลิ สีเขียวก็คือตัวลิที่เราเรียนวันนี้เนาะ คำที่หนึ่ง ตัวแรกจะออกเสียงว่าอะไรเอ่ย อะ นะคะ เพราะอะไร ไปดูนี่ไง มันคือตัวไหน ตัวนี้จ้า นะคะ ตัวอะนะคะ ทุกคน โอเคปะ ทันไหมเนี่ย เอาใหม่ลากมัน อุ้ย ลากผิด ลากไปค่ะค่ะ ฟืบ มันคือตัวนี้นะคะ ตัวอะนะคะ ตัวที่สองล่ะ ตัวนี้อ่านว่ามะ เรียนหรือยัง เรียนแล้ว มะอยู่ไหน ไปหาในตารางค่ะ มะมิมุเมโม อาคาสตานะ ฮามายาลาวะ มะอยู่ไหนนี่ เสียงมะ ตัวมะก็คือตัวนี้นะคะ สีเหลืองๆ โอเคปะ โอเค เดี๋ยวเอาเสียงก่อน เดี๋ยวความหมายเดี๋ยวไปโซโล่ทีเดียวนะคะ คำที่สอง ตัวนี้อ่านว่าอะไร ตัวแรก คะนะคะ ไปดูในตารางคะอยู่ไหน คะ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 อะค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 ะนี่ไง ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวคะนะคะ ตัวที่สองตัวนี้ อ่านว่านะ ไปดูซิตารางนะอยู่ไหน หาอาคาสตานะ ท่องได้ยัง ท่องได้ยัง ท่องเวลาท่องเนาะ ทบทวนนิดนึงแล้วกันนะคะ เวลาที่เราท่องเราจะท่องแบบนี้ไล่ลงมา อะคาซาตานะฮามายาลาวะ ถูกไหม แล้วก็ท่อง อา อี อู เอ โอ คา คี คู เค โค จำได้ไหม จำที่เซแต่เคยสอนได้ไหม อ่า อันนี้แค่ทวนเนาะ อ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราหาตัวอะไรนะ หาตัวนะนะคะ ตัวนะก็คือตัวนี้ เห็นไหม สีเหลืองๆนะคะ โอเคไหม ไปต่อตัวที่สาม เดี๋ยวคำศัพท์เราจะไปหาพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาเสียงก่อน ตัวที่สาม ตัวนี้เรียนหรือยัง ยัง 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 เรียนแล้ว เรียนแล้ว ตัวยะ ตัวยะวรรคไหนอะ อาคาสตานะ ฮามายะลาวะ ฮามายะลาวะ ฮามายะ วรรคยะนะคะ นี่ไง ทันไหม ตัวนี้นะคะ ตัววรรคยะเนาะ โอเค ยะ ตัวถัดไป ออกเสียงว่าอะไร H A ออกเสียงว่าอะไร ฮะ นะคะ ฮามายะลาวะ ฮามายะลาวะ ฮะ ตัวฮะอยู่ไหนเอ่ย ฮะ คือตัวนี้ โอ้ วันนี้ได้เสียงอะเกือบหมดเลยนะเนี่ยนะคะ อ่า ได้เสียงอะเกือบหมดเลยนะคะ ไปทีละตัวไหม อ่า ไปทีละตัวไหม อะ คะ มะ นะ ยะ ฮะ เห็นปะ โอ้ย วรรคอะหมดเลยอ่ะ โอ้ย บังเอิญนะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ออกเสียงว่าอะหมดเลย อ่ะ ต่อไปเราจะไปดูความหมาย อ่ะ เดี๋ยวออกเสียงก่อน ออกเสียงก่อน คำที่หนึ่ง ออกเสียงว่า อะมาริ ดูซิมันมีสระติดกันไหม ไม่มีนะ ไม่มีตัวไหนสระติดกัน เพราะฉะนั้นไม่มีการควบเสียงใดๆ เพราะฉะนั้นอ่านตัวใครตัวมันนะคะ เวลาอ่านตัวใครตัวมันก็คือ ทำไมนะ อ่านเสียงเดี่ยวๆ แล้วก็ต้องเป็นเสียงสั้นนะคะ หนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งเสียง ทบทวนนะคะทุกคน แล้วก็จะต้องเป็นเสียงทำไมนะ เสียงสั้นทั้งหมดนะ ไม่ลากยาวนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจะอ่านว่า อะมาริ เหมือนอามารีอ่ะ เออ อามาริ อามาริ นะคะ อามาริ นะคะ คำที่สองอ่านว่าอะไร คานาริ คานาริ แต่เวลาออกเสียงเขาจะออกเสียงเป็นคานาริ คานาริ แบบนี้นะคะ ไม่ใช่คานารินะคะ แต่จะเป็นคานาริ คานาริ นะคะ คำที่สามออกเสียงว่าอะไร ยะฮาริ ไม่ออกเสียงยะฮาริอีกแล้วค่ะ ออกเสียงว่ายะฮาริ ยะฮาริ งงไหม งงไหม ไม่งงนะ ต้องจำอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะ พวกนี้คือมันทำอะไรไม่ได้ แล้วมันก็บางทีมันก็เขียนเป็นภาษาไทยยากเหมือนกันเด้อนะคะ เอาใหม่นะ คำที่หนึ่งออกเสียงว่า อามาริ อามาริ คำที่สอง คานาริ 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 คำที่สาม ยะฮาริ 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 นะคะ ไป ไปดูความหมายของสามคำนะ ทีละคำนะอื้อชึบคำแรกเลยนะอามาริอะตัวก็ตัว A ไงพิมพ์ตัว A คำเดียวก็ได้แล้วอะเอาไหมทันไหมอะเห็นป่ะพิมพ์ A ตัวเดียวก็ได้อะละคำที่สองมะ M A คำที่สาม R I ได้แล้วอามาริ พึบ พอดีดิกตัวนี้ที่เซไตใช้อะมันเป็นดิกที่มันไม่มีโฆษณา มันก็เลยแบบอาจจะเนี่ยเช็คได้แค่นี้นะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะความหมายของมันก็คือนี่เลยค่ะทุกคนทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเห็นบอเห็นบอ นี่นะคะความหมายของคำว่าอามาดิแปลว่าไม่ค่อยจะนะคะไม่ค่อยจะเอาข้างล่างก็ใช่นี่นานะคะเห็นปะ คือก็อันเดียวกันนั่นแหละนะแต่มีให้มาสองบรรทัดซะงั้นอันนึงมีคันจิกับอันนึงไม่มีคันจินะจริงๆมันก็คำเดียวกันนั่นแหละนะคะ อามาดิแปลว่าไม่ค่อยจะนะคะอย่างเช่น อามาริอะไรเดียไม่ค่อยจะหนาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันก็จะมีวิธีการใช้ของมันเนาะให้ณตอนนี้ให้จำแค่ว่าอามาริแปลว่าไม่ค่อยจะแค่นั้นนะไม่ค่อยหรือว่าไม่ค่อยจะนะคะ อ่ะไปต่อที่คำศัพท์คำที่สองเหมือนเดิมหาเองหาเองหายังไงกลับไปดูเขียนยังไง คะนาริก็ K A N A แล้วก็ R I ถูกปะ คะ K A นะ N A ลิ R I คานาริคานาริดูสิค้นหาสิตื้อให้มันโหลดแป๊บนึง ตั้งหนึ่งคานาริคานาริมาแล้วนะคะคานารินะคะเห็นปะ มีสองอันอีกแล้วอ้าวมีสามอันอีก จริงๆก็คำเดียวกันนั่นแหละทำมาทำไมต้องเยอะนะคะดูดิความหมายมันเดียวกันเลยนะคะเพราะเอาก็ข้อจริงก็คือมีคันจิกับไม่มีคันจิแค่นั้นเนาะเขียนแบบคันจิกับเขียนแบบไม่ใช่คันจินะคะ คานาริแปลว่าค่อนข้างหรือว่ามากทีเดียวนะคะ เมื่อกี้แบบว่าไม่ค่อยใช่ไหมเช่นไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยอร่อยถ้าคานาริก็จะเป็นค่อนข้างอร่อย เผ็ดค่อนข้างเผ็ดอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถใช้ในการพูดเสริมเข้าไปได้จริงๆคำพวกนี้รู้สึกว่าถ้าเซไตจำไม่ผิดเนาะเซไตไม่ชัวร์แต่เขาเรียกว่าคำวิเศษนะก็ยากอีกวิเศษคืออย่างวะ คือมันไปขยายคำอื่นอีกทีหนึ่งอะนะเออประมาณนั้นเนาะตอนนี้ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันหรอกเนาะจำไปถ้าเราไม่เคลียร์มันก็ ไม่ get มันก็ไม่เข้าสมองดูดีเอาแค่ว่ามันไม่ใช่คำคุณศัพท์อีกละกันนะคะให้รู้แบบนี้ก่อนนะคะ เป็นคำที่ไปใช้ขยายอีกทีหนึ่งที่ไม่ใช่คำคุณศัพท์นะ ไปคำที่สามคำที่สามอ่านว่าอะไรยะฮะดินะคะเพราะฉะนั้นยะยะยะพิมพ์ยังไง ยะ y a ไง ได้แล้วฮะฮะฮะ h a ลิลิลิ r i ยะฮะดิแค่นี้อ่ะ search ค่ะค้นหา ยะฮะดิยะฮะดิมาแล้วนี่ไงยะฮะดิความหมายที่เซแต่อยากจะแชร์ก็คือนี่เลยค่ะ ยะฮะดิ กูว่าแล้วเชียว คิดไว้แล้วมันต้องเป็นจังซี่ นั่นแหละนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะ ใช้บ่อยด้วย ยาฮาริกะแล้วเชียว ว่าเขาจะต้องไม่ไปอ่ะ ดูดิฉันต้องไปคนเดียวเลย หรืออะไรเงี้ย อืม คืออะไรที่เราคิดไว้แล้ว เออ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นนี้ พอเอาของจริง อ้าว อย่างที่ฉันคิดเลย อะไรเงี้ย ก็จะใช้คำว่า ยาฮารินะคะ คราวนี้เสริมอีกคำหนึ่งนะคะ มีอีกคำหนึ่ง เป็นคำ เขาเรียกอะไรเนาะ เป็นคำภาษาพูดของคำว่ายาฮารินะคะ ก็คือ แต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนเสียงนะ แต่ว่าจะบอกคำศัพท์เฉยๆ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะอ่านว่า เดี๋ยวเขียนให้ละกัน ตัวนี้จะอ่านว่า ยาปะริ ยาปะรินะคะ แต่ว่ามันมีตัว ตัวนี้เป็นตัวสะกดด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันมาจากตัวซึเล็ก ใครที่ยังไม่เรียนไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ให้เข้าใจว่า ยัปปะริ คือเพื่อนของยาฮาริเมื่อกี้ ยัปปะริคือเพื่อนของยาฮาริ ความหมายเดียวกันนะคะ แต่ว่ายัปปะริจะมีความสุภาพน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เมื่อกี้เราบอกว่า โหกะไว้แล้วเชียว กูว่าแล้วเนี่ย เราก็สามารถพูดได้ว่า ยัปปะริ แบบนี้ได้นั่นเองนะจ๊ะ จบแล้ววันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คำศัพท์ที่เป็น adjective อีกนะ แต่ก็เป็นคำศัพท์ที่สามารถท่องจำแล้วก็นำไปใช้ได้ สามคำนี้ได้ใช้แน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคำศัพท์ขั้นพื้นฐานนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจ แปด ล้านดวงท่องจำแล้วเอาไปใช้ใช้ได้แน่นอนฟันธงไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย